สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนธันวาคมนะคะ วันนี้แม่ค้าขออนุญาตมารีวิวส่งงานให้ลูกค้าแบบด่วนๆนะคะ แล้วก็แม่ค้าจะไม่แจ้งขนาดนะคะ แม่ค้าจะโชว์มีดที่จะส่งให้ลูกค้านะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ เล่มแรกค่ะ เล่มแรก <laughs> มีดก็จะขนาดใหญ่ๆหน่อยนะคะ ค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ ลูกค้าจากจังหวัด กรุงเทพมหานครนะคะ สั่งมีดพร้อม ฝักไม้ค่ะ แม่ค้าขออนุญาตโชว์นะคะ ค่ะ มันก็จะค่อนข้างหนักเลยนะคะ เพราะว่าขนาดมีดใหญ่ค่ะ ลูกค้าสั่งมีดขนาดนี้นะคะ ค่ะ เล่มต่อไปนะคะ ค่ะ มีดพร้อมฝักค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านนี้จากจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่ค่ะ มีดพร้อมฝัก ค่ะ มีดเล่มนี้ มีดเล่มนี้จากกทมนะคะ จากกทมค่ะ มีดพร้อมฝักค่ะ สองเล่มนี้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ ลูกค้าสั่ง อีกเล่มเล่มนี้ไปกำแพงเพชรนะคะ เล่มนี้ไปกำแพงเพชร เล่มนี้ไปจังหวัด กาญจนบุรีค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แม่ค้าก็ เอามาโชว์ผลงานส่งให้ลูกค้านะคะ พอดีจะ สิ้นปีแม่ค้าก็จะเคลียร์งานออกให้ลูกค้านะคะ ค่ะ มีดเล่มนี้ค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดสมุทรปราการนะคะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีดเล่มนี้ ไปจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ ค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หัวตัดค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ลูกค้าจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ จากกรุงเทพมหานครค่ะ นี่ค่ะ มีดเล่มนี้ไปจังหวัดนครราชสีมานะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีดเล่มนี้ค่ะ ลูกค้าสั่งมีดชุดนี้อยู่สามท่านนะคะ เล่มนี้ไปจังหวัดปทุมธานีค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดปทุมธานีค่ะ ขนาดก็ <laughs> ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็จะบางท่านก็จะชอบใบกว้างกว่าแบบนี้นะคะ เล่มนี้ก็ไปจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งเล่ม เล่มนี้ไปจังหวัดสงขลานะคะ ค่ะ เล่มนี้ไปจังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะ คลิปแม่ค้าส่งของให้ลูกค้ารอบวัน วันนี้วันพฤหัสวันอังคาร แม่ค้าพูดเดือนผิด แต่วันที่ถูกค่ะ แม่ค้าก็อยากเอามาลงรีวิวสินค้าให้ลูกค้าดูนะคะ แม่ค้าเอ่อเลื่อนดูคลิปแล้วโอ้พูดเดือนผิดแท้จริงมันเป็นเดือนธันวา แต่แม่ค้าแจ้งไปเดือนกันยานะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะมารีวิวส่งของให้ลูกค้าแล้วก็เอ่อสวัสดีปีใหม่ให้ลูกค้าทุกท่านโชคดีโชคดีกันทุกๆคนนะคะ ทำอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ เดินทางไปเที่ยวไหน เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ วันนี้แม่ค้าก็ขออนุญาตแพ็คของส่งให้ลูกค้านะคะ พอดีจะเคลียร์งานออกก่อนปีใหม่นะคะ แม่ค้าก็จะหยุดงานน่าจะวันที่สามสิบ วันที่สามสิบก็จะตรงกับวันเสาร์ ก็แม่ค้าก็จะเคลียร์งานส่งให้ลูกค้านะคะ พอดีก็ลูกค้าท่านไหนก็ฉลองปีใหม่ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกท่านนะคะ ได้รางวัลใหญ่กันทุกๆท่านนะคะบางทีแม่ค้าก็จะเอาคลิปวันที่ยี่สิบสี่มารีวิวให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าแม่ค้าก็อยากเอามาโชว์งานส่งให้ลูกค้านะคะ แต่แค่พูดเดือนผิด <laughs> ก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ แต่หน้าคลิปนี้โหลดเสร็จแม่ค้าก็อยากจะเอามาโชว์ให้ลูกค้าดูนะคะ ของวันที่ยี่สิบสี่ธันวาค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าขออนุญาตแพ็คของส่งให้ลูกค้าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ